ณฑ์ชะตาชีวิตถ้าจะเปลี่ยนแปลงหรือไม่ก็จะดูจากจุดนี้ด้วยเช่นด้วยเช่นกัน จากดาว ศุกร์ประเคราะห์ใหญ่และบาปประเคราะห์ใหญ่ นะครับไม่ว่าจะเป็นดาวพระพฤหัสบดี ดาวเสาร์ดาวราหูนะครับชะตาชีวิตของทุกคนก็จะเปลี่ยนในช่วงที่ดาวโยกย้ายเปลี่ยนแปลง สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ สวัสดีครับนะ มาทำความรู้จักกันก่อนนะครับ ว่าในเดือนกันยายนนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะมีดาวพระเคราะห์อะไรที่โยกย้ายราศีบ้าง นะครับนะคุณก็จดไปนะ ก็มาเริ่มต้นที่ดาวพระศุกร์นะครับ ดาวศุกร์เนี่ยจะย้ายก็เป็นราชาโชคในวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ย้ายเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับ ก็มาสู่ราศี กรกฎ นะครับ ก็มาสู่ราศีกรกฎนะ ดาวต่อมาก็คือดาวพระราหูนะครับ ซึ่งมีความสำคัญนะ เพราะจะส่งผลต่อทั้ง สิบสอง ราศีเป็นอย่างมาก นะครับ เกณฑ์ชะตาชีวิตถ้าจะเปลี่ยนแปลงหรือไม่ก็จะดูจากจุดนี้ด้วยเช่นด้วยเช่นกัน จากดาว ศุกร์ประเคราะห์ใหญ่และบาปประเคราะห์ใหญ่ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นดาวพระพฤหัสบดี ดาวเสาร์ดาวราหู นะครับ ชะตาชีวิตของทุกคนก็จะเปลี่ยนในช่วงที่ดาวโยกย้ายเปลี่ยนแปลง นะครับ ดาวใหญ่ๆนะ ดาวพระราหูก็จะย้ายตำแหน่งเป็นนิจในวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลาตีสองห้าสิบเอ็ดนาที นะครับ ต่อมาราหูก็ไปอยู่ที่ราศีพฤษภนะ ต่อมาคือดาวพระอาทิตย์ย้ายนะครับในวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะย้ายเวลา สิบโมงยี่สิบเอ็ด นาทีนะครับก็เข้าสู่ ราศีกันนะครับอาทิตย์ไปอยู่ในเรือนพุธนะยังไงก็ดีนะครับในเรื่องของคู่วิชาการหลักการต่างๆดาวพุธเดินมน นะครับดาวพุธเดินมนเนี่ยหมายถึงการโคจรที่ไม่สม่ำเสมอช้าบ้างเร็วบ้างหยุดบ้างถอยบ้าง นะครับบางทีก็ณจังงังมากนะณจังงังคือไม่เดินนะครับไม่รู้จะเดินไปไหนนะก็มาอยู่ที่ราศีตุล นะครับดาวพุธอยู่ในเรือนศุกร์ยังไงก็ดี นะครับในดวงชะตาและเป็นอุจจาภิมุขด้วยจึงทำให้เป็นคนที่มีความคิดอะไรที่ล้ำหน้าคิดอะไรได้ยาวไกล นะครับกว่าคนอื่น ในดวงชะตาก็คือย้ายในวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาที นะครับต่อมาก็คือดาวพระเกต ดาวเกตเนี่ยจะย้ายนะครับในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลาตีสี่สี่สิบหกนาทีเกตนั้นก็เข้าสู่ ราศีมังกร นะครับ ดีในด้านของการงานตำแหน่งหน้าที่อย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝัน ในดวงชะตา นะครับแต่ถ้าอยู่ในภพที่เสียนี่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของปัญหาด้านสุขภาพ ด้วยเช่นกันนะครับ ต่อมาคือดาวพระศุกร์ในเดือนนี้ดาวศุกร์จะย้ายสองครั้งดาวศุกร์เดินหน้าเสริฐ นะครับในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ย เวลา จะ เจ็ดโมงสิบสองนาทีนะครับดาวศุกร์ก็เข้าสู่ราศีสิงห์ นะครับในดวงชะตา นะ แล้วก็จะมีพระจันทร์ ดับกับพระจันทร์เพ็ญนะครับในเดือนนี้ พระจันทร์จะเพ็ญก่อนในวันที่สองกันยายนเลย นะครับสองกันยายน เวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบสองนาที นะครับอยู่ที่ราศีกรกฎ นะเพราะฉะนั้นชาวราศีกรกฎคุณเนี่ยช่วงนั้นดีมาก นะครับ มีโชคลาภความสำเร็จพระจันทร์เพ็ญถือว่าให้คุณในดวงชะตา นะและพระจันทร์ก็จะดับในวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที พระจันทร์ดับเนี่ยก็อยู่ที่ ราศี กันนะครับเพราะฉะนั้นช่วงพระจันทร์ดับเนี่ยไม่ค่อยดีนะ ให้ชาวลัคนาราศีกันก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับหรือถ้าใครมีเพื่อนฝูงที่อยู่ในราศีกันก็ฝากไปเตือนในช่วงนั้นด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นพระจันทร์เพ็ญชาวราศีกรกฎหรือพระจันทร์ดับชาวลัคนา ราศีกันนะครับ ดาวศุกร์เนี่ยเป็นราชาโชคอยู่ที่ราศีกรกฎนะครับ ในภพปุตตะเนี่ยนะทำให้คุณเป็นคนที่เก่งฉลาดนะครับ มีไหวพริบปฏิภาณนะรู้จักในการใช้คำพูดนะครับ เป็นคนที่รักพี่น้องนะ และเป็นคนที่พยายามที่จะหาความรู้เข้าหาตัวอยู่ตลอดเวลานะครับ แต่มักจะได้รับความเดือดร้อนจากบุตรด้วยนะ เจ้าชะตาจะมีสิ่งที่ดีๆใหม่ๆมาจากต่างถิ่นต่างแดนนะครับ แล้วก็อาจจะมีเพื่อนฝูงสังคมใหม่ๆนะ ส่งผลให้ได้รับสิ่งที่ดีๆเข้ามาแบบง่ายๆด้วย ก่อนอื่นก็ต้องขออภัยก่อนเลยนะ เออ พอดีมาช้าไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าอาจารย์งานเยอะมากนะครับ ทำไม่ค่อยทันเลยนะ โอเคนะครับ ถ้านะวัดที่ไหนจัดนะครับ สวดบูชาเทวดานพเคราะห์ใกล้บ้านนะครับ ก็ให้คุณไปร่วมพิธีที่ที่วัดใกล้บ้านได้เลยนะ หรือถ้าใครที่ไม่สะดวกไปที่วัดนะครับ ก็สามารถจัดพิธีไหว้ได้ที่บ้านนะ เพราะฉะนั้นเน้นกำลัง สิบสอง นะครับ คุณอาจจะเตรียมผลไม้ สิบสอง ผลนะ หรือจะเป็นของดำเน้นกำลัง สิบสอง ก็ได้ ธูป สิบสอง ดอกนะครับ ถ้าคุณหาธูปดำไม่ได้ก็ใช้ธูปธรรมดาที่ไหว้พระทั่วไป สิบสอง ดอกได้นะครับ แล้วก็ไอ้บทสวดนะ วิธีการต่างๆเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะไปโพสต์ไว้ใน YouTube และ Facebook ในบล็อกนะครับ ก่อนวันที่ สิบ กันยายนนะ ก็รอติดตามได้นะครับ อิทธิพลของดาวพระราหูเนี่ยที่จะเริ่มขยับ ซึ่งจะมีผลต่อทั้ง สิบสอง ราศีต้องระมัดระวังให้มากนะครับ จะมีทั้งในด้านดีและไม่ดีนะครับ เขาเรียกว่าถีบส่งนะ เพราะฉะนั้นตั้งแต่ช่วงวันที่ สาม เป็นต้นไปถึงวันที่ สิบ ช่วงนี้ดาวท่านเริ่มขยับแล้วนะครับ พอวันที่ สิบ กันยายนเป็นต้นไปดาวท่านย้าย ก็ไปอยู่ที่ราศีพฤษภนะครับ โดยตำแหน่งก็เป็นนิจนะ อาจจะต้องใช้ระยะเวลา สี่สิบห้า วันนะครับ กว่าสิ่งต่างๆเนี่ยจะเข้าที่เข้าทางนะครับ ดาวพระราหูก็จะดีขึ้นนะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเกิดปัญหาอะไรในช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึง ทำอะไรโดยความไม่ประมาทนะครับ และในเรื่องของสิ่งที่ดีๆก็จะเกิดขึ้นด้วยนะครับ ชาวราศีมีนเนี่ยนะ ในเดือนนี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กันยายนเป็นต้นไปเนี่ย ดาวประจำตัวก็คือดาวพระพฤหัสบดี จะเดินหน้าเริ่มเป็นปกติแล้วนะครับ และดาวอื่นอื่นๆก็จะตามมานะครับ เพราะฉะนั้นก็จะส่งผลในทิศทางที่ดีของชาวลัคนาราศีมีนนะครับ ดาวพระราหูเนี่ยมาอยู่ตรงนี้ก็เป็นพินทุบาทนะครับ เพราะฉะนั้นชาวราศีมีนให้ระวังเรื่องนึงเพื่อนนะครับ อย่าไว้ใจเพื่อนจนเกินไปนะ เพราะเพื่อนรู้อะไรแล้วเนี่ยมักชอบไปพูดต่อนะครับ ให้คุณคือให้เพื่อนรู้ในสิ่งที่พอรู้ได้เท่านั้น อย่าให้รู้หมดนะครับ อิทธิพลของดาวพระราหูเนี่ยก็จะส่งผลให้คุณเนี่ยเป็นคนที่มีปฏิภาณไหวพริบดีนะครับ เป็นคนที่ฉลาดแต่มักจะฉลาดแกมโกงไปบ้างนะครับ เออ อาจจะทำนู่นทำนี่นะครับ เพื่อให้คุณมีเนี่ยมีอำนาจบารมีเข้ามานะ แต่คุณอาจจะได้รับความทุกข์จากพี่น้อง หรือพี่น้องนำความเดือดร้อนมาให้ก็ได้นะครับ พอมาในวันที่ สิบเจ็ด กันยายนนะครับ ดาวพระอาทิตย์เนี่ยก็ย้ายเข้าสู่ราศีกันในภพปัตตนินะครับ อริก็อยู่ในภพปัตตนิเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นนะครับ เจ้าชะตาเนี่ยนะ จะมีคู่ครองซึ่งเดิมไม่ค่อยที่จะลงรอยกันมากนัก นะครับ แต่ก็มาเป็นคู่ในช่วงระยะเวลานี้นะครับ แต่ถ้าใคร ดวงชะตาคุณเนี่ยมีดาวพระพฤหัสบดีอยู่ ในภพปัตตนิหรืออยู่ที่ราศีมีนของคุณ หนึ่งเดือนนี้ซื้อลอตเตอรี่ทิ้งไว้ คุณจะถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ ต่อมาเลยนะครับ ในวันที่ สิบเก้า กันยาเนี่ยดาวพุธเดินมนตำแหน่งเป็นอุจจาภิมุขก็เข้าสู่ในภพมรณะ นะครับ คือในดวงชะตาของคุณเนี่ยนะในเรื่องของ อ่าถ้าอาชีพเสริมนะครับ คุณสามารถทำเป็นนายหน้าขายที่ดินขายทรัพย์สินได้ นะครับ ก็มีโอกาสที่ดี นะ แต่ในด้านอื่นเนี่ยคุณอาจจะไม่ค่อยที่จะมีความสุขมากนักนะครับ อาจจะมีเรื่องยุ่งยากที่เกิดขึ้นในครอบครัวนะ หรือเกี่ยวข้องกับที่อยู่อาศัยก็ได้นะครับ ในด้านของความรักนะครับ คู่ครองอยู่ห่างไกลกันนะ หรือไม่ค่อยจะพูดคุยหรือคุกคีกับเจ้าชะตามากนะ เพราะฉะนั้นเป็นผลดี นะครับ พยายามคุยกับคนรักคู่ครองให้น้อยๆดีที่สุดนะครับ แล้วก็ระวังสุขภาพของคนรักคู่ครองอาจจะเจ็บป่วยไม่สบายมากนะครับ แล้วก็ต่อมาเลยนะครับ ดาวพระเกตย้ายราศีนะในวันที่ ยี่สิบเก้า นะกันยายน หกสาม ในเวลาตีสี่สี่สิบหกนาที ดาวเกตก็เข้าสู่ในภพลาภะนะครับ เพราะฉะนั้นให้คุณขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือองค์พญานาค จะประสบผลความสำเร็จสมหวังที่ดีในดวงชะตาในดวงชะตาของคุณ นะครับ ในช่วงนี้คุณอาจจะมี ความสนใจนะครับ เกี่ยวข้องในศาสตร์เร้นลับลี้ลับต่างๆ หรือไสยศาสตร์นะครับ หรือการทำบุญไหว้พระสวดมนต์ ดวงชะตาคุณมักจะมีโชคลาภนะครับ จากของเก่าของโบราณก็ได้นะ และในวันเดียวกันนะครับ ช่วงเช้าเนี่ยนะ ตั้งแต่ เจ็ดโมงสิบสองนาที ดาวศุกร์เดินหน้าเสิร์ชอย่างรวดเร็วนะครับ ก็เข้าสู่ภพอริอยู่ในราศีสิงห์นะครับ คือดวงชะตาคุณเนี่ยมักจะพบกับความยุ่งยากใจเสมอ นะครับ พี่น้องก็อาจจะมีเรื่องขัดแย้งกันเกิดขึ้นได้นะครับ ในเรื่องของเงินเงินทองทองเนี่ยก็อาจจะมีปัญหา ระวังในเรื่องของสุขภาพมักจะรบกวน นะครับ ในช่วงนี้สัจจะก็เป็นอาริเพื่อนไม่ค่อยดีนัก ต้องระวังในเรื่องของเพื่อนนะครับ แล้วก็สุขภาพร่างกายด้วย แต่ก็ไม่ได้ส่งผลอะไรมากมายนะครับ ปัญหาอุปสรรคต่างๆเนี่ยนะ ส่วนใหญ่มันมักจะมาจากต่างถิ่นต่างแดนนะครับ ต่อมามาพูดถึงการโคจรของดวงดาวนะครับ ก็คือในเรื่องของการเงินของคุณเนี่ยนะ ต้องระมัดระวังตลอดทั้งเดือนนี้เลย อาจจะมีเกณฑ์การรายจ่ายนะครับ ต้องวางแผนในเรื่องของการเงินให้ดีนะ แต่การงานของชาวราศีมีนนะครับ คือในดวงชะตาเนี่ยให้คุณระมัดระวังในด้านของคำพูดนะ แต่อย่างไรก็แล้วแต่คุณจะแคล้วคลาดปลอดภัย มีคนช่วยเหลือคุณ นะ ชาวราศีมีนในเรื่องของการงานนะครับ มาถึงพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญนะครับ ในดวงชะตาเนี่ยพระจันทร์ จะเพ็ญในวันที่สองกันยายนหกสามเวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบสองนาทีนะครับ คือพระจันทร์จะเพ็ญเนี่ยนะ อยู่ที่ราศีกรกฎนะครับ ที่อาจารย์ได้คำนวณของอาจารย์มานะ และตามปฏิทินโหรนะครับ พระจันทร์ก็จะเพ็ญก็อยู่ที่ราศีกุมด้วยนะครับ ในวันนั้น เพราะฉะนั้นชาวราศีมีนนะครับ คุณก็จะมีโอกาสที่ดีในเรื่องของการเสี่ยงโชคการพนันนะครับ หรือ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ปัญหาอุปสรรคต่างๆ คุณจะมีทางออกทางแก้ไขที่ดีด้วย เช่นกันของชาวราศีมีนนะครับ เพราะฉะนั้นในวันนั้นเนี่ยให้คุณสังเกตดูว่า อาจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ต่อมานะครับก็มาถึงเลขนำโชค เลขโชคลาภ เลขมงคลประจำในเดือนกันยายนนี้ของชาวลัคนาราศีมีนนะครับ ของคุณก็จะมีเลข สี่แปด และ สองเจ็ด นะครับ ในดวงชะตาและอีกอย่างหนึ่งอย่าลืมเลขแปดนะครับ อย่าลืมเลขแปดแล้วก็เลขเก้าด้วยนะ ของชาวลัคนาราศีไม่ใช่หกเลขหกเออของชาวลัคนาราศีมีนนะครับ โอเคนะ ถ้าท่านใดสนใจที่จะดูดวงชะตาอาจารย์ก็ติดต่อมาได้นะครับ หรือถ้าท่านใดสนใจบูชามหายันพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะเนื่องด้วยอิทธิพลดาวพระราหูโคจรย้ายราศีในครั้งนี้นะครับนำไปบูชาสักการะเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับดวงชะตาชีวิตของคุณนะครับ ก็สั่งจองกับอาจารย์ได้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดแชร์คลิป กดกระดิ่ง ให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ